เพื่อนในไลน์เยอะเกินไป อยากจะลบเพื่อนออก แต่ไม่รู้วิธีการมาชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนลบเพื่อนในไลน์กัน ซึ่งการลบเพื่อนในไลน์นะคะ น้ำบอกเลยว่ามันง่ายกว่าที่เราเนี่ยจะไปลบเพื่อนใน Facebook อีก เพราะอะไร เพราะว่าใน Facebook เนี่ยมันจะมีอยู่2ครั้งที่จะให้กดเนาะ แต่ว่า LINE นะคะ มันกดครั้งเดียวคือลบได้เลย มันไม่ยุ่งยาก แล้ววิธีการลบนะคะทุกคนง่ายมาก ให้ทุกคนเข้าไปที่ LINE กันเลย อันดับแรก รอสักครู่นะคะ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาใน LINE ของเรานะคะทุกคน มันจะมีคำว่ารายชื่อเพื่อน จะมีคำว่ารายชื่อเพื่อน ซึ่งในรายชื่อเพื่อนเนี่ยมันก็อาจจะโชว์อะไรต่างๆนานานะคะ แบบนี้ แต่อยากให้เพื่อนๆสังเกตอยู่ที่ตัวเดียวก็จะเป็นคำว่าเพื่อน สังเกตแค่ตัวนี้นะคะ เขาก็จะโชว์ว่าเพื่อนในไลน์ของเรามีกี่คน ซึ่งเพื่อนในไลน์ของน้ำนะคะ มีทั้งหมด 197 คน โอเค แล้วน้ำจะมาลบออกกันค่ะ ถ้าต้องการจะลบให้แตะเข้าไปเลยที่คำว่าเพื่อน พอเราแตะเข้ามานะคะ มันก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้ โดยก็จะมีเพื่อนมากมายเลยที่เป็นเพื่อนกับเราทั้ง 197 คนนะคะ แล้วทีนี้เราจะลบออก เราจะลบออกสมมตินะคะทุกคน สมมติว่าน้ำจะลบคนนี้ ถ้าต้องการจะลบคนนี้นะคะ ให้เราเนี่ยแตะค้างไปที่หน้าจอ ปล่อย แตะค้างแล้วปล่อย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะขึ้นมาแชทโทรรายการโปรดบล็อกซ่อนจากรายชื่อเพื่อน แล้วก็ลบ อันนี้เรากดไปที่ลบได้เลยค่ะ แล้วก็กดลบ เรียบร้อยนะคะ อยากลบอีกก็กดค้างแล้วก็ปล่อยแล้วก็แตะลบลบ เรียบร้อยโอเค จากนั้นนะคะ ลองกดออกดูซิว่าจาก 197 คนเนี่ย เพื่อนจะเหลือเท่าไหร่ อ้าว เหลือ 193 คนนะคะ ลบออกไปแล้ว และนี่ก็เป็นวิธีการลบเพื่อนในไลน์ง่ายๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ